ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเมนูอาหารที่น่าสนใจนะครับก็คือ ไข่พระอาทิตย์นะครับนะ เมนูนี้ทำได้ง่ายนะครับ ก็ทำมาจากข้าวสวยแล้วก็ไข่ อีก2ฟองแค่นั้นเองนะครับเมนูนี้น่ารับประทานมากๆเลยนะครับก็ ก่อนอื่นเลยนะครับก็เราก็ต้องหยอดซอสนะครับซอสพริกลงไปนะครับ ให้มันดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ หยอดลงไปแล้ว นะครับเมนูนี้แนะนำจริงๆครับผม ทีนี้เราก็มาดูข้างในนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ นะครับก็ เมนูนี้นะครับ ข้างนอกจะ ขอบจะกรอบนะครับข้างในจะนุ่มนะครับ แนะนำให้ลองทำรับประทานกันดูนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ แค่อยากจะมาอวดแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม